สวัสดีครับ วันนี้พาน้องพูม่ามาให้อาหาร ให้อาหารเป็ดนะครับ วันนี้น้องพูม่า ไม่ได้ไปโรงเรียน ตัวลุมๆเหมือนจะไม่สบายใช่ไหม ใช่นะครับ วันนี้น้องพูม่า นะครับ ก็เลย มาให้อาหาร อาหารเป็ดนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พาทุกท่านนะครับ มาดู เป็ดบาบารี่ กินอาหารตอนเช้านะครับ นี่ก็คือใช้อาหาร เช่นเคยครับลดต้นทุนครับ มีต้นกล้วยสับนะครับ ใส่ลำ นะครับ โดย เช้านี้นะครับ พาน้องพูม่า นะครับ มา ให้อาหารเป็ดช่วงเช้านะครับ วันนี้น้องพูม่า ไม่ได้ไปโรงเรียน เหมือนอาการตัวร้อนๆนะครับ คุณยายเลยไม่ให้ไปโรงเรียนใช่ไหมอ่าใช่นะครับอ่า นะครับน้องพูม่าเต้นโชว์เลย นะครับ อันนี้คือเป็ดบาบารี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นที่ อ่าทางผมจะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นะครับอ่าอันนี้เป็น พ่อพันธุ์ นะครับ แต่ไอ้คู่ตัวใหญ่ๆนู้นนะครับ เป็นพ่อพันธุ์กบินบุรีนะครับ ที่ได้ ไปซื้อมานะครับ ตัวละสี่กิโลเลยนะครับ ทุกท่าน นะครับสองตัวเนี่ยตัวที่ใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ น้ำหนักสี่กิโล นะครับ อ่าเขาน่าจะ โตได้มากกว่านี้อีกนะครับ เพิ่งยังจะเป็นหนุ่มนะครับเพิ่งน่าจะเป็นหนุ่มนะครับ อ่าหงอนสีแดงๆนะครับ หน้ายังไม่แดงเต็มที่เท่าไหร่นะครับ
ตอนนั้นนั้นแผลมันแดงอยู่
อ่า นะครับ ก็เริ่มเป็นหนุ่มแล้วแหละนะครับ ก็คือรุ่นนี้เราจะเก็บไว้ครับ
อันเยอะๆแดง
อาจจะเยอะแดงเลย นะครับ น้องพูม่าปิดน้ำเลยแล้ว น้ำเต็มแล้วครับ อันนี้ครับเราก็ให้น้ำแบบนี้นะครับ ให้น้ำเป็ดนะครับ ได้เล่นได้กิน นะครับ สำหรับเป็ดรุ่นนี้ก็ยังมีอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวอยู่นะครับ เพราะ ช่วงนี้เป็ดไม่ค่อยไข่เท่าไหร่นะครับ น่าจะอยู่ช่วงที่พักไข่แล้วก็มีมีฟักอยู่ รังหนึ่งแหละครับ แต่ยังไม่ออกหมดนะครับ ก็ออกไปแล้วรุ่นนั้นนะครับ ได้แค่แปดตัว นะครับสำหรับสมาชิก หรือ เอฟ ซี หรือพี่ๆนะครับ ที่ทักมามีลูกเป็ดไหมนะครับ เดี๋ยวใจเย็นนะครับ เดี๋ยว จังหวะนี้เป็ดยังไม่ไข่พร้อมกัน นะครับ เพราะเราใช้ วิธีการเลี้ยงธรรมชาติแบบธรรมชาติครับ เราไม่มีตู้ฟักไข่นะครับ เราใช้แม่เป็ด เป็น ตัวฟัก แบบฟักแบบธรรมชาติเลยนะครับ แม่หนึ่งนะครับก็ได้ประมาณนะครับสิบห้า ถึงสิบแปดตัวนะครับ แต่ละแม่ นะครับ แต่ตอนนี้ นะรู้สึกแม่เขายังไข่ยังไม่เต็มที่นะครับ แล้วก็ได้ นะครับได้ขยายพันธุ์นะครับจะทำรุ่นนี้ไว้อีกสักสิบตัวนะครับตัวผู้สองตัวแล้วก็ตัวเมียสักสิบตัวนะครับเดี๋ยวจะคัดเอาไว้นะครับที่เหลือ นะครับก็จะเป็นเป็ดขุนนะครับหรือใครสนใจนะครับเป็ดที่ เหลืออยู่นะครับอยากจะเอาไป ขุนต่อนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับตอนนี้ย้ำนะครับมีแต่เป็ดใหญ่นะครับไม่มีเป็ดไม่มีลูกเป็ดนะครับติดต่อมาได้อยู่ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์แปดสี่
แม่ลูก ลูกเป็ดอยู่ตรงนั้น
กินข้าวแล้ว
อะไร
นะครับ เป็ดก็กินข้าวนะครับน้องพูม่าก็กินข้าวนะครับน้องพูม่ากินข้าวแข่งกับเป็ด หันหน้ามาดูหน่อยสิกินข้าวอร่อยไหมครับ อร่อยมากนะครับเป็ดก็อร่อยถามเป็ดที่อร่อยไหม
เอ๊ะ
ถามดีๆเป็ดอร่อยไหม
อะไร
เป็ดเป็ดครับ
ฮะ
กินข้าวอร่อยไหม
ไม่ใช่นะ
อร่อยเหมือนพูม่าไหมครับ
อะไรไม่ใช่นะ
กินเยอะๆนะ
นะคะ
จะได้โตเร็วๆจะได้ออกไข่ให้พูม่ากินด้วย <laughs> นะครับทุกท่านครับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย